สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับผม nasiam365 วันนี้พาไปเดินสำรวจต้นไม้นะครับ พาไปดูลูกไม้ว่าแก่หรือยังนะฮะปีนี้ลูกไม้ไม่ค่อยมีนะฮะ พวกไม้แดงไม้ชิงชันไม้ หลายๆอย่างนะฮะ แต่วันนี้มาเจอนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นไม้ประดู่ที่มีลูกเยอะนะฮะแก่แล้วด้วยนะฮะ ส่วนไม้แดงนะฮะวันนี้จะพามาดูไม้แดงนะครับ อยู่ในไร่ในสวนนี่นะครับ ต้นก็ ต้นใหญ่อยู่นะครับนี่ต้นนี้นี่ จะพาไปดูว่าลูกมันเยอะขนาดไหนนะฮะ นู่นนะครับหลังปีใหม่คงจะได้เก็บนะฮะ นี่จะเป็นต้นแรกนะฮะที่ผมเจอลูกดกมากเลยครับเนี่ย โอ้โหดูสิ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะฮะเนี่ยโอ้โห เนี่ยลูกดกมากเลยครับคุณผู้ชม ทั้งต้นเลยอะ นี่ ลูกที่ต่ำสุดนะฮะเนี่ย นี่ ยังโตไม่เต็มที่นะครับเนี่ย เดี๋ยวจะใหญ่ขึ้นอีกนะฮะ ก็น่าจะเป็นช่วงกุมภามีนานั่นแหละฮะ โอ้แต่ลูกเยอะมากต้นเนี้ย เท่าที่เห็นไม้แดงปีนี้นี่ต้นนี้เยอะสุดแล้วครับเนี่ย โอ้เต็มไปหมดเลยน่าจะเกิน100 ฝักอะ น่าจะออกแทบทุกกิ่งเลย โถ เดี๋ยวถึงเวลาเก็บนี่คงจะได้เยอะอยู่ครับเนี่ย นี่ ไม้แดงไม้แดงนะฮะนี่ต้นใหญ่อยู่นะครับเนี่ย เส้นรอบก็น่าจะเกิน100 เซนนะครับเนี่ย ต้นใหญ่อยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆ โอ้โห ลูกเยอะมากเลยฮะ ใครตามหาเมล็ดไม้แดงอยู่นะครับนี่ นะครับเยอะมากเลย เยอะมากเลยเนี่ยเยอะมาก นะฮะ ต้นนี่ขึ้นได้อยู่นะฮะไม่สูงมาก ความสูงสักประมาณ10 เมตรนะฮะ แต่ต้นก็ใหญ่แล้วเนี่ย ลูกเยอะมากอะ นั่นข้างบนนั่น เห็นไหมฮะ เยอะอยู่นะ เนี่ยครับ โอ้โห น่าจะหลายร้อยฝักอยู่นะเนี่ย อีก 3-4 เดือนฮะเนี่ย จะแก่ละ สุดยอดจริงๆแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะครับคุณผู้ชมนะฮะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ แล้วก็กดติดตามช่องnasiam365ไว้ด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวพาไปดูต้นไม้หลากหลายชนิดนะฮะ ช่วงนี้กำลังออกลูกนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับ